สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำเมนูง่ายๆค่ะ ก็คือขนมปังเนยสดค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งไข่กันเลยนะคะ และที่สำคัญทำบนเตาแก๊สเท่านั้นนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ซึ่งวันนี้เรานำเสนอเป็นลูกก้อนเมฆกันนั่นเองค่ะ เราเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เทนมอุ่นนะคะลงในชามผสมนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ และน้ำตาลหลังจากนั้นนะคะให้ใช้พายคนนะคะ จนน้ำตาลนะคะละลายหมดค่ะ พักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ จนยีสต์นะคะอิ่มตัวและใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ตามด้วยแป้งขนมปังค่ะ และนวดนะคะให้ผุนแป้งหมดนะคะ โดยที่เราจะต้องนวดนะคะ จนขึงเป็นฟิล์มนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ปิดทิ้งไว้นะคะ ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะนำแป้งออกมา ปั้นเป็นลูกนะคะ โดยตัดในลูกนะคะ ในลักษณะที่เท่ากันค่ะ โดยก่อนที่จะขึ้นรูปแป้งทุกครั้งนะคะ ให้เราใส่ ให้เทแป้งขนมปังลงไปนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดพื้นโต๊ะนั่นเองค่ะ และพอขึ้นรูปได้ตามต้องการแล้ว เราจับเนยสดลงไปใส่ลงไปนะคะ 10 กรัม ขึ้นรูปตามที่เป็นรูปก้อนเมฆอะนะคะ และพักทิ้งไว้ค่ะนั้นนะคะ ให้เอานมนะคะทาบนขนมปังทั้งหมดนะคะ และนำใส่พิมพ์นะคะ ที่เราเตรียมเนยไว้เรียบร้อยค่ะ และนำเข้าไปตั้งบนเตาแก๊สนะคะ โดยเราใช้ไฟต่ำอยู่ที่ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้รูปตามต้องการค่ะ และใช้ปากกานะคะที่สำหรับอาหารเท่านั้นนะคะ ในการเขียนรูปนะคะ ให้เป็นรูปหน้าคาวาอิแบบง่ายๆกันเลยนะคะ แบบน่ารักก้อนเมฆนะคะเราเป็นไอเดียอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองขายดีแน่นอน เพราะไอเดียนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานเค้กหม้อแกงขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ